หมายเหตุ หมายเหตุ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน ออกปุ่ม
น้ำจิ้มเหรอ ไม่ใส่น้ำจิ้มเหรอ
หน้าแรกปุ่ม อยู่
น้ำจิ้มเหรอ
หน้าแรกปุ่ม
ไม่มีใส่ซอสไปแล้ว
หน้าควิกหน้า หน้าแรกปุ่ม หน้าแรกปุ่ม Quick Step Browser หน้าจอหลัก เบราว์เซอร์ หน้าแรกปุ่ม หน้าแรกปุ่ม การแตะ Quick Step Browser หน้าปิดปุ่มควบคุมสิบสิบ การปลดล็อกด้วยรหัสผ่าน เลือกแล้ว รหัส สาม สาม สี่ สี่ สัญลักษณ์หัว ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว ซ่อนแป้นพิมพ์รหัสผ่านไว้ หน้าจอหลัก หน้าจอหลักหนึ่งจากสอง ชาวเน็ตตะลึง โพสต์ภาพสัตว์ประหลาดลวดลายคล้ายงูสาม หยุด หน้าแรก หน้าจอหลักหนึ่งจากสอง
ไข่ดาวเหรอพี่เจ๊
หน้าจอหลักสองจากสอง เบราว์เซอร์ กลับปุ่ม หน้าแรก หน้าแรก หน้าจอหลักสองจากสอง การตั้งค่า พื้นที่เก็บข้อมูล ใช้ไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่สิบเอ็ดจุดสามหนึ่งกิกะไบต์
อย่าเก็บให้เธอนะ
ทางลัดและ การกำหนดเวลา เจ็ดจากเก้า อยู่ในรายชื่อ เก้า รายการ ทางลัดและการเข้าถึง การแตะสองครั้ง
ถามลูกค้าที่ทำอะไร
การช่วยเหลือพิเศษ เก้าจากเก้า การช่วยเหลือพิเศษ การช่วยเหลือพิเศษ
ทำอะไรป้าบอกว่า
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้
ไอ้โทรศัพท์เสียงไม่ได้ยินนะครับ
talkback เปิด
มันขึ้นใส่หูฟังมา
เมื่อเปิด talkback อุปกรณ์จะอธิบายและอ่าน ใช้บริ
เวลาเปิดไม่ได้ยินเลย
การแตะหยุดจะหยุด
เอาไปไหน
ปิด
รอแป๊บนึงนะขอส้ม
ปุ๊บ